หนึ่งร้อยหนึ่งพระคาถา ขอเจริญพร ทางท่านเจ้าภาพในการที่แปดกัณฑ์กุมาร สักครู่นะจ๊ะ คุณโยม
บุษบา
บุษบา
ชัยนันตา
ชัยนันตา คุณโยมพัชนี เหลื่อมกลาง คุณโยมศรีสุดา วงศิมมา คุณโยมจันทรฉายศรี ในกันที่แปดกัณฑ์กุมารนี้ขออนุโมทนาสาธุนะโยมนะ อานิสงส์ประจำกัน ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าบุคคลใดใครก็ตามที่ได้รับเป็นเจ้าภาพในการที่แปดก้าสามารถที่จะขบคิดแก้ไขปัญหาต่างๆได้ นี่คืออานิสงส์ประจำกันที่แปดกัณฑ์กุมาร
ได้แล้วจ้ะ
นอนไม่หลับเหมือนกับเป็นลางบอกเหตุ พลิกไปพลิกมา จนกระทั่งยามหนึ่งเข้ายามสองล่วงยามสาม ด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการหาภาราผล พระนางเธอก็จึงได้เผลอหลับไป สมเด็จพระยานางมัทรีหลับแล้วก็จึงเสวยสุวินนิมิตฝัน ฝันว่าเอโกปุริโสยังมีบุรุษผู้หนึ่ง เติบโตดำล่ำสันเป็นพิลึกผิวกายดำดังหมึกมหาเมฆ
ก็อาศัยที่ด้วยนะ
วิ่งเข้ามาถึงอาสมบทของพญานางมัทรี ถีบพระทวารบานประตู
ยังไม่ได้มุมนี้เลย
กระทืบเท้าตะคอกขู่
ยังไม่ได้มุมนี้เลยวันนี้
เอาดาบตัดแขนซ้ายแขนขวาของพญานางมัทรีออกทั้งสองข้าง มีหนำซ้ำชายคนนั้นยังเอาดาบเชือดพระสวงควักเอาดวงใจ
สายสายไม่ถึง โยมผู้เอ๋ย
แล้วก็ควักเอาดวงตาของพญานางมัทรีไป
โยมชมพู่เอ๋ย
สมเด็จพญานางมัทรีไม่ได้โต้เถียงแต่ประการใดแต่ร้องจนสุดสิ้นพระสุรเสียงจึงสะดุ้งตื่นขึ้นในราตรีนั้น
เขาปรับโซนนิดนึง
สาปะภุชิตวาเมื่อสมเด็จพญานางมัทรีตื่นตระหนกตกประหม่าไม่มีขวัญ ลูกพระกรพลวันหาพระกายายังปรากฏ จึงกำหนดแน่ว่าเป็นสุวินนิมิตฝัน ในราตรีนี้ จะหาโหราที่ไหนมาทำนายความฝันของพญานางมัทรีได้ เห็นแต่พระเวสสันดรเพียงแค่พระองค์เดียว คิดได้ดังนั้นแล้วพระนางแก้วจึงได้ประโลมชาลีกันหาให้หลับสนิท ปิดพระทวารบานประตูให้แน่นหนา เสด็จยุรยาตรามายังอาสมบทของพระเวสสันดร ครั้นเมื่อถึงแล้ว พระนางแก้วเธอก็
ทรงขยา ยกพระกร ขึ้นคอ พระทวา ระ ดังกะกะกะกองเกิงสัพสามเนียงสนานลานถึงประการตระหนัก
ข้าวเธอจึงตรัสภาคออกไปว่าโกเอโซใครนันนา ใครนานสิวา
พระพุทธเจ้าข้า กล่าวกระหม่อมชาน มัดสี
เอ เอ เจ้ามัดสีเจ้ามาใหญ่เวลาปานชนีละเอาพระน้องเอ๋ย นี่ก็ผิดเวลาการหรือเจ้าลืมคำปฏิญาณแรกนิยมว่าจะไม่คบหาสมาคมเป็นเชิงชั้นชั้นทคราวาสเวลานี้ก็ผิดประหลาดอยู่แล้วนะเจ้า ใหญ่เล่าจึงล่วงมา
พระพุทธเจ้า ข้า กล่าวกระหม่อมชาน ฟานพิกร จึงร้อนร้อนเป็นโทรา ครานว่า จะนิ่งเฉยเลยละก็เกรงว่า จะลืมลอง มานี่หวังใจพระองค์ทรงทำนายทายทัก
อ๋อ อ๋อ กรันดอกกระนันดอกหรือพระนองรักเจ้าฟันเป็นประการใด อย่าเข้ามาข้างในนั่งอยู่แต่ข้างนอกบอกความฟันเข้ามาเถิดที่จะช่วยทำนาย
สมเด็จพระมัทสี ก็ทูลถวายพระสุบินสิ้นทุกประการ แด่พระราชสมภาร นั้น และ หนึ่ง
มัดสี
เอคะ
อันนั้นเสียงมัดสีเหรอท่านอาจารย์
มัดสี
มัดสีเนี่ยเขาเป็นผู้หญิง
มัดสีเจ็บคอเพคะ
เอามัดสีเจ็บคอมัดสีเสียงเปลี่ยนไปเยอะเลยเนี่ย เอาเสียงหวานๆนะท่านอาจารย์พระครู
ครับ
มัดสีเนี่ย มาจากอะไรมัทธะแปลว่าอ่อนหวาน
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นมัดสีก็ต้องเสียงหวานๆหน่อย
ครับ
ช่วยเป็นมัดสีเอาเสียงหวานๆเลยท่านอาจารย์พระครูครับ
ครับหวานๆนะครับ
ครับมัดสี
เพคะ
พอพอพอได้ไหมโยม ได้เนาะ ก็
อันนี้อันนี้หวานนะ
ก็ก็ก็ได้อยู่ครับท่านอาจารย์พอพอได้อยู่
ครับ
พอหลับหูหลับตาได้ อ่ะธรรมดาธรรมดา
เอาธรรมดานะครับ
สมมติให้โยมฟังว่าตอนนี้พระเวสสันดรกับมัทรีจะได้สนทนากัน มัทรี
เพคะ
มัทรีเสด็จพี่มาหา เสด็จมาเป็นเวลาป่านชะนี้ เราเคยให้คำมั่นสัญญากันไว้ว่าเราจะไม่คบค้าสมาคมเป็นเชิงชันทคารวาสบัดนี้ตะวันก็ยังไม่ทันจะโผล่พ้นฟ้ามัทรีเสด็จมาหาเสด็จพี่ทำไมเล่ามัทรี
มัตสีมัตสีคิดถึงเสด็จพี่เพคะ
อ๋อ มัทรีคิดถึงเสด็จพี่เอาจริงๆเลยว่ามัทรีมาหาพี่วันนี้มัทรีมีอะไร
มัตสีฝันร้าย
ฝันร้าย
ใช่
แล้วจะให้เสด็จพี่ทำอย่างไรเล่ามัทรีเอ้ย
อยากจะให้เสด็จพี่ช่วยทำนาย
อ๋อให้ช่วยทำนาย
ความฝัน
อ่ะไหนมัทรีลองเล่าความฝันมาซิว่ามัทรีฝันอย่างไรเล่า
ฝันว่ามีบุรุษร่างกายกำยำใหญ่โต
อ๋อมีบุรุษเดี๋ยวบุรุษนี่มันมากี่คน
มาคนเดียวเจ้าข้า
มาหนึ่งคนก็แสดงว่าต้องมีหนึ่ง
ครับ
แล้วทำยังไงอีกล่ะ
มีมือถือดาบ
ถือดาบด้วย
ครับ
แล้วทำยังไงอีก
ในตาสองข้างแดงเชียว
จ้ะ และ
เข้ามา ถีบทวารบานประตู แล้วก็เข้ามาทับร่าง ของ
จ้ะ
ของเพดิฉันเพคะ
แล้วยังไงต่อจ๊ะ
แล้วก็ควักเอาในตาทั้งสองข้างไป
เอาควักเอาดวงตามัทรีไปด้วย
เพคะ
สองข้างเลยใช่ไหม
ดวงใจก็โดนควักไป
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัทรี
เพคะ
แสดงว่ามีบุรุษคนหนึ่ง
กราบ
ควักเอาดวงตาทั้งสองข้าง
เพคะ
มีหนึ่งและมีสองแล้ว
อ้าว
แล้วก็อะไรอีกนะ
อันนี้อันนี้ตั้งใจจะใบ้เลขให้โยมเลยนะ
ก็ยัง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 ขาดอีกตัวหนึ่ง
ไปไปไหนแล้ว ยังขาดอีกตัวหนึ่ง
มีหนึ่งกับสองแล้วแล้วก็อะไรนะควักเอาดวงใจไปอีกใช่ไหม
ครับ
ดวงใจก็มีหนึ่งดวงโยมงวดนี้นะจ๊ะหนึ่งสองหนึ่งนะโยม
ดวงใจมีหนึ่งดวง โอ้โหเอาอย่างนั้นเลย
นี่ ทั้งบนทั้งล่างดักไว้เลยจ้ะ ไม่ใช่ยาวเล่น
เดี๋ยวโยมเอาไปเล่นจริงๆ
<laughs> ก็เห็นเวลาเขาฝันกันเขาชอบไปตีหวยกัน
เอา
แสดงว่ามัทรีฝันร้าย
เพคะ
โบราณท่านว่าไว้อย่างนี้มัทรีฝันร้ายจะกลายเป็นดี เมื่อก่อนมัทรีอยู่ในรั้วในวังเสวยขบฉันอาหารก็ล้วนแต่สุพรรณโพธเวลาจะนอนก็นอนเหนือพระยี่ภู่อ่อนบัดนี้มาตกยากอยู่ในอยู่ในราวป่า นอนก็นอนเหนือใบไม้ปูลาดด้วยละอองทรายจะขบฉันแต่ละทีก็ล้วนแต่ผลไม้เปรี้ยวขมฝาดเฟื่อน เพราะฉะนั้นเทพยาเจ้าจึงยักย้ายถ่ายซึ่งราศีธาตุทั้งสี่จึงวิปริตมัทรีอย่าสะดุ้งตกพระทัยไปใหญ่มีเสด็จกลับไปยังพระคันธกุฎีโดยสำราญเถิด สมเด็จพญานางมัทรีเมื่อได้รับฟังคำทำนายทายทักจากพระเวสสันดรแล้ว ถวายบังคมลากลับมายังอาสมบทประโลมปลุกชาลีกันหา อาบน้ำสะสงองค์พระอุระ แต่งเนื้อแต่งตัวเป็นที่เรียบร้อย นำชาลีกันหาไปเฝ้าฝ่าพระเวสสันดรแล้วก็บทจรออกป่า จะกล่าวถึงเท่าจราตาชูชก เห็นว่าตอนนี้เป็นเวลาเช้า จึงปีนป่ายลงมาจากคาคบไม้ เพื่อที่จะเข้าเฝ้าพระเวสสันดร เมื่อมาถึงแล้วชูชกไม่ได้ขอชาลีกันหาในทันใด แต่ยกยอปอปั้นน้ำใจพระเวสสันดร ว่าเปรียบประดุจเหมือนกับแม่น้ำทั้งห้าสาย คือคงคายมุนาอจิระวดีสรภูนที มะหิมหาสาคเรศ ไหลมารวมกันให้เราสรรพสัตว์ได้ดื่มได้กินได้อาศัยยังไม่เท่าน้ำใจพระเวสสันดร พอเห็นได้ทีได้ท่า จึงได้เอื้อนเอ่ยเผยวาจาขอชาลีกันหาจากพระเวสสันดร พระเวสสันดรก็จึงยกให้ ชาลีกันหาได้ยินได้ฟังชูชกกับพระเวสสันดรสนทนากัน จึงได้พากันหนีไปซ่อนตัวอยู่ในสระโบกขรณี พากันถอยหลังลงสระ เอาใบบัวบังเกศาไว้ ชูชกเหลียวซ้ายแลขวาไม่เห็นชาลีกันหาที่วิ่งเล่น จึงตัดพ้อต่อว่าหาว่าพระเวสสันดรเป็นนักบวชใจคดเป็นนักพรตเจ้าเล่ห์ปากว่าตาขยิบ ปากบอกยกให้แต่มาขยิบยิบตาให้ลูกนั้นหนีไป พระเวสสันดรจึงตรัสว่าดูก่อนพ่อพราหมณ์ เป็นธรรมดาของสัตว์เมื่อรู้ว่าภัยจะมาถึงตัวก็ต้องหนีเอาตัวรอด ท่านอย่าสะดุ้งตกใจไปเลย เป็นภาระเป็นธุระของเราที่จะติดตามชาลีกันหามาพระราชทานให้กับเฒ่าชราตาชูชก ว่าแล้วพระเวสสันดรจึงเสด็จลงจากอาสมบทออกติดตามหาชาลีกันหา จนกระทั่งถึงสระโบกขรณี เห็นมีแต่รอยเท้าน้อยๆ เป็นรอยเท้าขึ้น ไม่มีรอยเท้าลง นึกกระยิมยิ้มย่อง ว่าชาลีกันหาลูกของเรานี้เป็นคนฉลาดรู้จักเอาตัวรอด แต่การฉลาดของชาลีกันหาก็ยังขาดเฉลียว เพราะคนเราเป็นธรรมดาเมื่อลงสระจะต้องมีทั้งรอยเท้าขึ้น แล้วก็ต้องมีทั้งรอยเท้าลง ครั้นจะเรียกว่าชาลีเอ้ยขึ้นมาจากสระเธอลูก ก็เกรงจะเสียเหลี่ยมที่ลูกเป็นคนฉลาด จึงได้เปรียบชาลีกันหาเหมือนกับสำเภาแก้วสำเภาทอง ที่จะมารองรับพระเวสสันดรข้ามไปยังฝั่งฟากของพระโพธิญาณ ตรงนี้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคน จะได้ให้ญาติโยมทั้งหลายได้สดับรับฟังหัวใจของกัณฑ์กุมาร เรียกว่าแหล่ยางละนาวา หรือโบราณเขาเรียกว่าแหล่โลสำเภา เป็นการเรียกชาลีกันหาขึ้นจากสระเป็นทำนองหลวง ทำนองประจำกันที่แปดกัณฑ์กุมาร ให้ญาติโยมทั้งหลายได้สดับรับฟังสืบต่อไป
ตาตาพ่อเอ๋ ย เจ้าชาลีศรีสุริยวงศ์เยาวเรศปิยพุทธเจ้า ก็เกิดในมกุฎเกศกรุงศรี วิราชใหญ่พอไม่องอาจยอมยอดพอบทิ้งพระบิดาให้พรามมันจวงจับหยาบช้าเจ้าเห็นชอบอยู่แล้วหรือนา พอสายใจ
เรา ก็เป็น กษัตริย์คติยมาให้มหาสมุติวงศ์วิเศษสุดกษัตริย์ไม่มีใครที่จะมาพ่อตัดตีเตียน เลย
พระลูกเอ๋ย เจ้าไม่รู้หรือคือพระปิตุรงค์บรรจงรักพระโพธิญาณ
วัง ว่า จะยังสัตว์ให้ข้ามห่วงมหันระนกพพาสงสารให้ถึงฝั่งฟ้า เป็นเยี่ยงอย่างยอดยากที่บุคคลจะข้ามได้ สำเภาลำใดๆของพา ณิช
ซึ่งจะตกแต่งต่อติดเป็นออกประกับกระดานตอกตึงตะปูตะปลึงยิงปลึงกระชากชิด
พืชเหล็กก็มาตีตีตอกมันชะลนมันชันเขียวแล้วเยี่ยวยาง
กระดานดาดเป็นดาดฟ้าจังกอบควานสมอขันเสากระดงยืนยันยึดโดยปืนหัวผูกคลึงรัดรึงใต้ติดกับเสารอกดูนี่ก็เร็วแรง
เสา กระดอง สายเรียวเรียงยังอยู่มันคงปักทวนธงอยู่ริ้ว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 ธงตะขาบนี่ก็มาเปลว สะบัด ปลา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 
น้ำ ใน ช้าง จำลองจำหลักลายรายด้วยรูปสัตว์ราชสีห์สิงอาจยืนแอนอกกอดกนกกระนาบคาบแก้วกุม
ครั้นได้ ฤดูเดือนมราสุมและกระแสซองบรรทุกสิ่งของลงต่างๆไว้ระหว่างทางวิน้ำทำเป็นช่องลอง
อาบเช้ากันคลองประจุเรียบ ซ้ำเผานี่ก็มาพาเพียเพียงรา ทอง กรานได้ พิชัยเลิกแล้วก็ให้เลิกโห
โอ โอ มีเสียงฆ้องท่านอาจารย์ไม่ต้องทำเสียงฆ้องเอง
ครับ
มีฆ้องรอไว้แล้ว
มีคลองรอแล้วครับ
ตรงนี้โบราณโบราณท่านว่า เรือจะออกจากท่านาวาจะออกจากฝั่ง พระเวสสันดรจะข้ามไปยังฝั่งฟากของพระโพธิญาณ ก็จะต้องโห่เอาฤกษ์เอาชัย คำว่าโห่ที่เราโห่กันเนี่ยโยมชัยโยโหหิวเนี่ยมาจากคำว่าชะโยโหหินะโยมนะ